วิตด้วยตัวเองมา ใช่ครับพี่ทิวตามแบบนั้นเลยครับพี่ก็คือว่า โสดาบันเนี่ยก็คือเรารู้แล้วว่า ทุกข์เกิดจากอะไรแล้วเราควรจะดับมันยังไง แต่เรายังทำไม่ได้ทั้งหมด แต่เรารู้ เรายังทำไม่ได้ทั้งหมดนี่ก็โสดาบันแล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบว่า เราละ กุศลอกุศลตรงนี้ได้อ่ะก็จะเป็นอนาคามี ใช่ไหมครับพี่ทิวตามพระสูตรเลย พี่เปาคำคม คนนี้เขาจะจำพี่จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน เขาจะโหเบอร์หนึ่งในการเรื่องประกอบคอมเลยอะประกอบบริษัทอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปหาดูแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง พวกส่วนมากเดี๋ยวนี้นะไอ้พวกแบบว่าพวกนักปรัชญาที่มาสอนนู่นนี่ต่างๆเดี๋ยวนี้ไม่ฟังแล้ว มีคนนี้ที่น่าฟังอ่ะก๊อตจิรายุอ่ะดาราก๊อตอ่ะก๊อตจิรายุอ่ะนั่นอ่ะ น่าฟังอยู่ อ้อมรู้จักไหมก๊อตจิรายุ
นั่นก็สายพุทธ
แต่
วจนะไหมคะหรือว่าไม่ใช่
ไม่รู้ว่าเขาพุทธวจนะไหมแต่ว่าในการที่แบบว่าเขาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไปในทางพุทธวจนะอ่ะ
ใช่ค่ะหนูว่าน่าจะมาทางนี้เลยค่ะ มัน
ขนาด
มีหลายหลายท่านที่ดาราช่องสามช่องเจ็ดเนี่ยมาสายพุทธวจนะค่ะ คำพูดเขาเหมือนพุทธวจนะมาก
แต่ก็หลายๆคนก็ยังแบบว่า ยังนะโมพุทโธกันอยู่ ไปหมด
ค่ะหนูก็ไม่ได้สวดมนต์มาหลายเดือนตั้งแต่มาเจอพระสุดไม่สวด แรกๆหนูก็กังวลว่าจะมีอะไรเรามัวแต่มีเรื่องกลัวค่ะมีเรื่องกลัวเรื่องกังวลเรื่องอะไร
เนี่ย นั่นแหละ ก็เพราะอะไรอ่ะเพราะด้วยที่เราไม่รู้พุทธวจนะไง
ค่ะใช่ค่ะ
ว่าอะไรจะเกิดอะไรจะดับ
กลัวกลัวนู่นอะค่ะกลัวนู่นกลัวนี่ไปเลย
พอเรามารู้ว่าเฮ้ย
แล้วความเชื่อค่ะอันนั้นอันนี้อะไรแบบนี้
วิญญาณมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อวิญญาณมันเกิดดับนี่หว่า วิญญาณมันไม่ได้แบบว่าตายตกไปตามกันกับเราอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหมันกลายเป็นคนละเรื่องเลยนะ คือแบบว่าตาสว่างเลยอ่ะแล้วยิ่งมารู้เรื่องแบบว่าความยาวนานของกัปอ่ะหนึ่งกัปอ่ะ โอ้โหยิ่งตาสว่างเลย
อืม คนเราที่เขาบอกว่า ไหว้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์บ้างไหว้อะไรหินศักดิ์สิทธิ์บ้างอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะเขาบอก
อ่า ลุกเทดีจักศักดิ์สิทธิ์
อืม ค่ะ
ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะ
น่ะพวกนั้นน่ะ
แต่กลับไม่รู้จักคำสอนไม่รู้
ไม่ได้ช่วย ใช่ ก็เหมือนกับในพระสูตรอันนี้พี่ก็นึกถึงในซีรีส์เลยอ่ะที่อะไรนะพระเจ้า พระเจ้าโกสุทธิโกศลอะไรมั้งที่แบบว่าจะมา อ้อนวอน ริมแม่น้ำอ่ะอ้อนวอนน้ำอ่ะ แล้วพระพุทธเจ้าให้ไปเตรียมหม้อหินกับหม้อน้ำมันเนยมา แล้วก็ให้ทุบลงไปในน้ำอ่ะ ลองไปดูลองไปดู
หม้อน้ำมัน
ใช่หม้อน้ำมันเนยกับหม้อหิน หินมันจมน้ำน้ำมันเนยมันก็ลอยไป
เพราะที่บอกว่า ตัดคอ ถ้าน้ำมันหกแม้แต่เพียงหยดเดียวก็คอจะขาดนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อันนั้นเป็น อันนั้นจะเป็นพระสูตรที่ว่ามีเมืองที่ว่ามีสาวสวยอันนั้นน่ะ
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นพระเจ้าสุทธิโกศลหรืออะไรนี่แหละคือ จะภาวนาให้กับพ่อแม่หรืออะไรนี่แหละแล้วก็จะไปทำพิธีขอน้ำ
อ๋อ
แล้วก็ เชิญ เชิญพระพุทธเจ้ามาช่วยทำพิธีให้เพราะว่าไม่มีใครที่เก่งกว่าแล้วพระพุทธเจ้าก็ให้ไปเตรียม หม้อน้ำมันเนย หนึ่งหม้อแล้วก็หม้อหินใส่หินมาหนึ่งหม้อแล้วก็เอา ไปอยู่ข้างริมแม่น้ำแล้วก็ให้ทุบหม้อน้ำมันเนย กับทุบหม้อหินแล้วก็ให้ดูว่า ตัวน้ำมันเนยมันลอย
อ๋อ
ไอ้ก้อนหินน่ะมันจม
ค่ะ
ก็คือให้เห็นความจริงอ่ะให้เห็นสัจจะความจริงอ่ะ ว่าถ้าแบบว่า
อ๋อสิ่งที่ตายได้เราอย่าให้ตายเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้อย่างนี้หรอหรือไม่ใช่ไม่ใช่เลย
พี่จำไม่ได้แล้วต้องไปดู
อ๋อ
จำไม่ได้แต่ก็คือว่ามันจะเห็นความจริง
คิดว่าสิ่งที่เราอยากให้ลอยน้ำมันก็จมน้ำมันก็เป็นไปไม่ได้
มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราขออ้อนวอนอ่ะ
อ๋อ รู้แล้วค่ะที่มันคล้ายว่า
อ่า
สร้างผลสร้างเหตุไม่ถูกก็ผลก็จะออกมาแบบที่เราสร้างแหละ
ใช่สร้างเหตุปัจจัยไม่ถูกอ่ะ ใช่
ใช่ไหมคะ
อ่าประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละอืมประมาณนั้นแหละต้องสร้างเหตุปัจจัยให้ถูกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยจะมัวแต่แบบว่าไปอยู่กับพิธีกรรมก็ไม่ถูกนะเหตุมันก็ไม่ถูก มันก็ไม่เกิด
พรหม เทพไปหมดแล้วค่ะหนูอะ
อืม
พรหมเทพ หนูไหว้หมดแล้วค่ะหนูบูชาหมดเลยค่ะ
โอ้ยพี่ก็หมดอ่ะ
ของขลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ โอ้เช่าพระมาหลายองค์เลย <laughs> ดู พระนนพระนี้มาเอง
โอ้นี่นะของพี่นะพระพิฆเนศก็ไหว้มาแล้ว อ่าพระแม่มาลี พวกทางฮินดูพราหมณ์อ่ะโอ้ไหว้มาหมดแล้วตอนขายของอ่ะ
ค่ะ
ขายไม่ดีเลยอยากจะแบบว่าขายของดีๆอ่ะไปเห็น พี่ที่ทำงานด้วยกัน เขาไหว้อ่ะเราไหว้มากเขาไหว้พระพิฆเนศไอเราสายศิลปะเหมือนกัน อ่าก็ไหว้ เสร็จไปไหว้อะไรอ่ะที่ขี่ม้าขี่วัว จำไม่ได้แล้ว <coughs> แล้วก็เลิกกินเนื้อวัวด้วย <coughs> ตอนหลังก็เอ๊ะมันไม่เห็นดีขึ้นเลยก็กลับมากินเนื้อวัวต่อ
<laughs>
เออก็ชีวิตก็เหมือนเดิมนี่หว่า อะไรแบบเนี้ย
ตอนแรกก็ถือค่ะเหมือนกัน ตอนอายุ10กว่าหนูเห็นคนอื่นเขาไม่กินหนูก็ไม่กินพอมา20กว่าเห็น ก็กลับมากินเพราะว่าไปกินกับเพื่อนแล้วก็เขาสั่งเนื้อมาแล้วก็ไปกินเผลอกินค่ะก็เลยกินมาตลอด เขาบอกว่ากินเนื้อเขาบอกว่า
อืม
มีคนบอกว่าเห็นในตัวหนูอะเป็นเจ้าแม่กวนอิมให้หนูถือศีลไม่ต้องกินเนื้อวัวเนี่ยหนูก็
อืม อืม
อดสักพักหนึ่งแต่ตอนนี้ก็มากินกินเหมือนเดิมอะค่ะ
อืมนั่นแหละ
คือแบบเออ
อ่ะ
เราน่าจะคิดเยอะไปเองแหละอะไรเงี้ยค่ะ
แน่นอนเลยเดี๋ยววันนี้พี่ขอตัวก่อน
หนูก็กำลังจะลงไลน์แล้วเหมือนกันค่ะ
ขอตัวไป กินข้าวเหมือนกันกินข้าวกับครอบครัวก่อนเขามากันแล้ว
อนุโมทนาสาธุนะคะคุณเอก
ครับผมยินดีมากเลยวันนี้ที่ได้คุยได้อธิบายให้ฟัง
ค่ะสาธุ หนูก็พูดไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะคะแบบ
ฮะ
ค่ะหนูก็เป็นคนไม่ค่อย
อะไรนะ
คุยเป็นอรรถเป็นธรรมมันไม่ค่อยเป็นค่ะ คุยปกติคุยได้
เหมือนกันพี่ก็คุยไม่ค่อยเป็นหรอก คุยแบบว่าให้มันเข้าใจกันง่ายๆแล้วแบบว่าตีความกันแล้วเข้าใจมันโอเคแล้ว เราก็ไปปฏิบัติกัน
ค่ะ
โอเคนะครับทุกคนขอตัวก่อนนะครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอปิดเลย ขอให้ ยังไงอะจะ ขอให้ทุกๆท่านมีดวงตาเห็นธรรมค่ะ ขอให้ได้ สิ่งใดที่ไม่แจ้งก็ขอให้แจ้งนะคะสิ่งใดที่ ยังไม่รู้ยังไม่แจ้งก็ขอให้แจ้ง สิ่งใดที่แจ้งแล้วก็ขอให้แจ้งยิ่งขึ้นค่ะ ขอปิดไลน์เพียงเท่านี้นะคะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านค่ะ ไปละคนสุดท้ายละพี่ฝน